ช่วงเกษตรแคนดูใครรู้ก็ทำได้
ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน
อากูปราชญ์เกษตรของเรา นอกจากเป็นผู้นำชุมชนในทางสังคมแล้ว ยังเป็นผู้นำในด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย อากูได้สร้างธนาคารปูและคอนโดเพื่อนำไปปล่อยในทะเล ตามไปดูการทำงานของอากูกันต่อครับ หัวใจหลักของชุมชนแห่งนี้ก็คือการรวมกลุ่มกันนะครับในการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย แล้วก็ทำงานต่างๆด้วย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ชุมชนเข้ามารวมกัน ปกติประชุมบ่อยไหมครับ
ก็ประชุมจริงๆเราประชุมทุกเดือนประจำเดือนของสหกรณ์ก็ประชุมประจำเดือน
ครับ
ของกลุ่มเนี่ยก็จะประชุมไม่บ่อยมากแต่เราประชุมรวมเลย
ครับ
เราก็จะประชุมรวมมีเรื่องอะไรกับกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็จะคุยรวมกับในวาระประชุมสหกรณ์
รวมกลุ่มยากไหมเอาผมถามหน่อยเวลารวมกลุ่มกันเนี่ย
โคตรยากอ่ะไม่ใช่ยากธรรมดา
<laughs> ถูกไหมชาวบ้านมาแต่บ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นใครคิดอะไรยังไงแล้วทำไมเนี่ยหัวใจสำคัญของชุมชนนี้หนึ่งชุมชนคือการทำเรื่องอนุรักษ์
ครับ ครับเรื่องอนุรักษ์อย่าง
ทำไมคิดถึงเรื่องของการอนุรักษ์ขึ้น
เพราะเรื่องมันไม่ดีมีอะไรที่ยั่งยืนกว่าการอนุรักษ์
ครับ
นะเรามีอาชีพประมงทำไมเราไม่อนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำแล้วเราจะเอาที่ไหนมาทำประมง ใช่ไหมถ้าเราไม่อนุรักษ์ป่าชายเลน
ครับ
บ้านเอาที่ไหนอยู่เพราะมันพังกัดเซาะมาถึง เนี่ยมันก็เป็นการต่อเนื่องทุกเรื่องเรื่องการอนุรักษ์เนี่ยเราก็มีตั้งแต่นะ หลักๆเลยชุมชนมีปลูกป่า
ไปปลูกป่า
มีเขื่อนไม้ไผ่
กันกัดเซาะ
การกัดเซาะนะมีธนาคารปูเนี่ยมีธนาคารปูมีบ้านปลา
อ๋อมีธนาคารปูมีบ้านปลา
มีใช่มีปะการังเทียมมีชีวิต
โอ้ทำทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ใช่ทำทุกอย่าง
นี่ถือว่ามีตังค์นะเป็นเจ้าของธนาคารกันนะฮะเนี่ย
โอ้ใช่เล่นๆที่ไหนมีธนาคารมีคอนโดเป็นของตัวเอง
โอ้ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ทำกันอยู่ในชุมชนไม่กี่คนของธนาคารปู ใช้เวลาเกือบเป็น20 ปีนะ
20 ปี
โอ้โหแล้วตอนนี้มันเห็นผลไหมฮะ
ก็ลุ่มๆดอนๆก็ตอนนี้เห็นผลไม่เห็นผลในคลองนะในคลองที่เราทำที่เราปล่อยลูกปูนะลูกปูตัวเท่านี้ครับตอนบาท50กับ2
ครับ
บาทวันหนึ่งคนหนึ่งงมกับพันตัว
มันกลับเห็นมาให้เราเห็นมันเห็น
มันเห็นไงมันเห็นภาพได้เราไม่พูดอะไรให้เขาทำมันก็เห็นกันทำให้
วิธีการทำธนาคารปูของที่นี่คือทุกที่ก็ทำธนาคารปูกันหมดนะฮะที่อยู่กับติดกับชายฝั่งมีเครือข่ายด้วย
ได้
ทำยังไงและแตกต่างจากที่อื่นยังไงจนประสบความสำเร็จ
ทำยังไงแตกต่างที่อื่นไงผมว่าไอ้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องทำกับมันจริงๆแล้วอย่าไปคิดอะไร
ครับ
เรื่องประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างเดียวหาความรู้มาใส่แล้วทำตามที่ ความรู้เรามีหรือเราไปเพิ่มความรู้แต่ทีนี้ว่าที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะที่มีความภูมิใจเนี่ยตอนเนี้ยจะขอแม่ต้องขอแม่ปู ต้องขอแม่ปูจากวังนะเพราะวังเนี่ยเขาจะเริ่มเราก็บรรยายเขาฟังว่าเฮ้ยเองไม่ต้องออกมาที่นี่ก็ได้
ครับ
เองก็ใส่หน้าประตูน้ำใส่กระชังไว้เสร็จแล้วให้มันสลัดก่อนแล้วแม่มันจะไปขายไงก็เรื่องนะแต่ลูกมันก็อยู่ส่วนหนึ่งก็อยู่ในบ่อส่วนหนึ่งก็ออกไปธรรมชาติเพราะเขาเปิดน้ำเข้าน้ำออก
ให้มันปล่อยของมัน ครับ ครับ
นะทุกคนช่วยกันไอ้คำว่าช่วยกันแล้วเสร็จแล้วในตลาดทะเลไทยเนี่ยแม่ปูไข่นอกกระดองเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีไปแล้ว ในตลาดทุกตลาดเนี่ยเพราะเรา
อ๋อ เพราะว่าจากวังมันเริ่มตั้งแต่ต้น
ใช่ในจุดของเราคือ ทำยังไงก็ได้ใครก็ได้แต่ปูไข่นอกดองไม่ไปตลาดให้มันไปทะเล
วิธีการทำของกลุ่มเราก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราต้องไปขอใช่ไหมขอแม่ปู
ไปขอไปซื้อใช่
ไปซื้อเข้ามาด้วย
ใช่
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
ทำยังไงฮะ
ตอนนี้โทรศัพท์อย่างเดียวถ้ามีแม่ปูเอามาแลกลูกปูเดี๋ยวลูกปูออกเนี่ย
อ๋อ
เอามาแลกลูกปูไปปล่อยวางเลย
แม่2 ตัว
ลูก500,000
ลูก500,000
ได้แต่คำว่า500,000เนี่ยปูเนี่ยมันไม่รอดหมด มันธรรมชาติของมันมันก็จะรอดสัก 5% 10%
ครับ
เนี่ยก็ไปเสี่ยงเอา
อ๋อไปเสี่ยงเอา
ครับ
อ๋อดีฮะ
ก็เนี่ยแล้วเราทำต่อเนื่องไปถึงชาวประมง
ครับ
ชาวประมงเดี๋ยวนี้เรือประมงพาณิชย์นี่พอได้ปูไข่นอกกระดองต้องปล่อยแล้วต้องถ่ายรูป ส่งมา
อ๋อถ่ายรูปส่งมาด้วย
ใช่ว่าปล่อยปูวันนี้ปล่อยปูกี่ตัวเรือลำไหน
แล้วเขาจะได้อะไรฮะ
ก็ได้ความยั่งยืนของอาชีพเขาเอง
อ๋อเขาให้ความร่วมมือไหม
โหเยอะมาก
นี่เป็นอันนี้เป็นธนาคารปูใช่ไหมครับ
ครับเป็นธนาคารปูเราประยุกต์มาอยู่บนฝั่งแต่ก่อนนี่เราทำ
ปูนี่คือชาวบ้านเอามาให้เราแล้ว
ก็ส่วนหนึ่งชาวบ้านเอามาให้ส่วนหนึ่งเราต้องไปซื้อเขา
ครับ ครับเหรอฮะอันนี้คือ
มีการแลกเปลี่ยนกับซื้อ
มาปล่อยให้เขาสลัดใช่ไหมฮะ
นะเอามาทำให้เขาสลัดไข่
โอ้นี่ก็ไข่เต็มแล้วเนี่ยเราดูได้ไหมฮะ
ดูได้ครับดูได้
ครับ
เอานี่ไข่จะหมดละ
อันนี้คือสลัดไปบ้างบางส่วนแล้ว
บางส่วนแล้วครับ
อ๋อ
เนี่ยครับสลัดไปจะหมดแล้วเนี่ยจะเหลือน้อยแล้วเพราะไข่มันสีเทา
อืม อ๋อ
สีเทาดำ
จะหมดแล้วจะหมดท้อง
จะหมดไข่แล้ว
ฝั่งนู้นก็คือว่า
ยังไม่ไข่
อันนี้ใช้เวลากี่วันฮะกว่ามันจะสลัด
ถ้าอย่างเงี้ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก3 วัน
อีก3 วันกว่าเขาจะสลัดหมด
ใช่ 3 วัน สลัดเพราะไข่มันยังสีอ่อน
อ๋อ
เราต้องเลี้ยงให้ไข่เขาสีแบบนี้เลยครับ
ให้ไข่มันสีน้ำตาลแบบนี้
ให้เป็นเทาน้ำเทานะครับ
เทาๆแบบนี้ และเทาๆนี้ใช้เวลากี่วันฮะ
เทาๆนี่วันเดียวถ้าเอาเทาๆมาเนี่ยอีกวันเอามาวันนี้พรุ่งนี้สลัดแล้ว
อ๋อ
พรุ่งนี้สลัดปลืนนี้เริ่มเป็นตัว
เหรอฮะ
ครับมันจะเป็นไวมากมาแล้ว
อ๋อนี่ เดี๋ยวถ้าสะท้อนกับแสงนี่คือเป็นตัวเต็มไปหมดเลย
เป็นตัวแล้วครับเนี่ย
ปูหนึ่งตัวให้ลูกกี่ตัวฮะ
มันแล้วแต่น้ำหนักปูถ้าน้ำหนักปูสัก1
ครับ
ขีดเนี่ย1 ขีดเนี่ยมันก็ประมาณสัก600,000 ถึง 800,000 800,000 ฟองลูกไข่
ครับ หนึ่งตัว6 ถึง 8 แสน
ใช่
โอ้โหอย่างไข่แบบนี้สีมันออกส้ม
สีมันออกส้มน้ำตาลแล้ว
ๆกี่วันครับ
อย่างนี้ประมาณอีก2 วันวันที่3มันจะสลัดเลย
เราได้เป็นลูกปูแล้วเราจะไปปล่อยลงทะเลยังไงอะครับ
ครับ เราไปปล่อยลงเรือเดี๋ยวก็เอาสมาชิกใส่ถุงออกซิเจนไป
อ๋อเอาใส่ถุงออกซิเจนแล้วก็เอาไปลงเรือ
แล้วลงเรือไป ใช่
ออกไปปล่อยไกลไหมครับ
ไปปล่อยที่บ้านปลาในทะเลเราทำบ้านปลาไว้เฉพาะที่หน้าตำบลเราเนี่ยมีสองหลัง
อ๋อก็แสดงว่าปูลูกปูเวลาไปอยู่เนี่ยมันจะได้มีบ้านของมัน
สองบ้าน มันจะได้มีบ้าน
มันจะได้โตมีที่อยู่อาศัย
เราต้องคุยกับมันเลยนะเนี่ยจะไปเพ่นบ้านที่ไหนนะเพราะมันมีนักล่าเยอะ
อ๋ออ๋อคุยกับปูด้วย
ต้องคุยกันให้รู้เรื่องแหละ
ว่าแล้วมันจะเราฟังเราไหมฮะ
ว่า มัน ไม่รู้
เอาเดี๋ยวเราไปปล่อยปูกัน
ครับผม
ไปครับไป